คุณเคยมีความคิดแบบว่า อยากจะย้อนเวลากลับไปบ้างหรือเปล่า มีคนเคยกล่าวไว้ เวลานั้นก็เปรียบเสมือนกับลูกศร <laughs> ตัวฉันก็ไม่เข้าใจหรอก ถ้าเธอเห็นตัวฉันในตอนนี้ เธอจะว่ายังไงบ้างนะ ถึงคราวกำหนดเวลาให้เริ่มเดินอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตัวฉันไม่ใช่เครื่องมือของเธอ แต่เป็นตัวเธอนั่นแหละ ที่เป็นเครื่องมือของฉัน ขอขอบคุณเธอก็แล้วกันนะ แต่ว่ามันแค่ทำให้ฉันเสียเวลาเปล่าๆนะ เหล่าความทรงจำที่กำลังเลือนลางต้องไม่จางหายไป ความตั้งใจเหรอ ฉันทิ้งมันไปตั้งนานแล้ว ตัวฉันในตอนนี้ แค่อยากจะเห็นรอยยิ้มของเธอ อีกครั้งหนึ่ง